ต่อไปนะครับเป็นแผนแบบอธิบายแบบ step by step ซึ่งก็คือจะคล้ายๆกับลักษณะที่เราเขียน แต่ในที่นี้นะครับผมมาใช้เป็น PowerPoint ให้เราดูนะครับตรงนี้ก็ เชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูผ่าน ซี ดี แผ่นนี้นะครับ ดี วี ดี ชุดนี้นะครับจะเห็นตัวเลขชัดนะครับตรงนี้ก็เราแบ่งตรงนี้ง่ายๆเป็นสามส่วนเหมือนที่เราเคยเขียนแผนในกระดาษนะครับตรงนี้ซึ่งถ้าใครถนัดแบบนี้ก็สามารถดู ดี วี ดี แผ่นเนี้ยนะครับชุดเนี้ยแล้วก็ศึกษาแผนลักษณะแบบนี้ได้จะคล้ายกับที่ผมเขียนเหมือนกันนะครับตรงนี้ลองดูจาก PowerPoint ดูก่อน เริ่มต้นธุรกิจนะครับธุรกิจนี้มีเงื่อนไขทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะครับเงื่อนไขข้อที่หนึ่งก็คือสมัคร member สามร้อยบาทเราก็จะมีสิทธิ์ในการซื้อสินค้าราคาต้นทุนนะครับแล้วก็ได้ประกันชีวิตอีก หนึ่งแสน บาทนะครับตรงนี้ เงื่อนไขข้อที่สองก็คือนะครับ ถ้าคุณต้องการรับรายได้จากธุรกิจนี้คุณต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเป็น supervisor ก็คือซื้อสินค้า หนึ่งพัน คะแนนหรือเป็นเงินประมาณ สามพัน บาทนะครับ ตรงนี้ทำครั้งเดียวจะมีสิทธิ์ในการรับรายได้จากธุรกิจได้ทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่สามก็คือคุณเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับเพื่อนๆนะครับโดยบอกเขาว่าคุณเปลี่ยนวิธีการใช้เงินนะครับจากซื้อของที่อื่นมาซื้อของที่เอมซาโดยซื้อของเพียงแค่เดือนละเก้าร้อยบาทต่อเดือนคุณก็สามารถมีสิทธิ์ทุกๆเดือนในการรับรายได้จากธุรกิจนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือกำไรค้าปลีกนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าวันนี้นะครับสินค้าที่เราเอามาแนะนำก็คือน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวราคาเต็มเนี่ยขวดละเก้าร้อยบาท ราคาสมาชิกก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเราซื้อมาในราคาสมาชิกไปขายเพื่อนเนี่ยกี่บาทครับ เก้าร้อยบาทก็ได้กำไรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่คือโบนัสข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับสมมุติว่าเราสมัครเข้ามาแล้วนะครับในธุรกิจนี้เราก็ซื้อสินค้านะครับเพื่อเป็น supervisor แล้วเราก็เริ่มมีการแนะนำเพื่อนคนที่หนึ่งชื่อ A ทุกๆครั้งที่เราแนะนำเพื่อนคนที่หนึ่งเข้ามานะครับหรือใครก็ตามที่เราเข้ามานะครับที่เราแนะนำเข้ามาเราจะมีสิทธิ์ในการได้ข้อที่สองเรียกว่าโบนัสจากการขยายสาขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดคะแนนที่เพื่อนเราเนี่ยซื้อเข้ามาจากตัวอย่างนี้ A ซื้อ หนึ่งพัน คะแนนเพราะฉะนั้นเราก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพัน คะแนนก็คือสองร้อยบาท เราชวนอีกคนนึง ชื่อ B B ซื้อแปดร้อยคะแนนเราก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบบาทเราชวนอีกคนนึงชื่อ C แผนธุรกิจนี้จุดเด่นก็คือนะครับเราบริหารหรือทำเพียงแค่สองสายงานนะครับเราไม่สามารถต่อสายที่สามได้แล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องบริหารหลายๆสายให้ยุ่งยากเราก็เอา C เนี่ยต่อทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ ในตัวอย่างนี้สมมติผมเลือก C เนี่ยต่อทางขวานะครับก็คือต่อใต้ B เราเอา C มาต่อใต้ B นะครับใครจะเป็นคนได้โบนัสสาขาครับเราหรือ B ครับ เราได้นะครับเพราะเราเป็นคนแนะนำ C เข้ามานะครับตรงนี้เราก็ได้อีกสองร้อยบาทเราชวนอีกคนนึงนะครับชื่อ D เราก็ได้จาก D เนี่ยอีกสองร้อยบาทนะครับนี่คือข้อที่สองข้อนี้แนะนำได้กี่คนครับ กี่คนก็ได้แต่ต่อได้สองสายงานนะครับเช่นเดียวกันถ้าเกิด A B หรือ C หรือ D ใครเขาแนะนำเขาก็มีโบนัสสาขาเช่นเดียวกัน ทีนี้ในข้อที่สามนะครับเนี่ย A แนะนำ เอ หนึ่ง เอ สอง A ก็ได้นะครับในข้อที่สามเขาเรียกว่าโบนัสส่วนบุคคลโบนัสส่วนบุคคลความหมายก็คือถ้าชื่อของเราเองนะครับมีการซื้อสินค้ามากกว่า หนึ่งพัน คะแนนนะครับเราก็จะได้รับส่วนเกินจากสิ่งที่เราซื้อเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวอย่างนี้เราซื้อกี่คะแนนครับ หนึ่งพันเก้าร้อย คะแนนเกินมากี่คะแนนครับ เก้าร้อย เพราะฉะนั้นเก้าร้อยที่เกินมาเนี่ยนะครับก็เอาจะเอาไปคูณให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนี่คือข้อที่สามนะครับ โบนัสข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับ ไม่ทำให้เรารวยเช่นเดียวกันนะครับเป็นโบนัสจากการขายการแนะนำหรือการชวนเพื่อนเท่านั้นเองธุรกิจเครือข่ายเราบอกเลยนะครับการประสบความสำเร็จไม่ใช่เข้ามาชวนคนแล้วก็ขายของแต่การจะประสบความสำเร็จนะครับคือเราต้องเข้าใจแล้วก็สร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเนี่ยเราก็จีโบนัสขึ้นมาทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันก็คือข้อสี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดนะครับ ตรงเนี้ยพอเราเริ่มสร้างเครือข่ายขึ้นมาทีมงานแล้วนะครับ downline เรานะครับก็จะเริ่มชวนเพื่อนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเป็นเครือข่ายเพิ่มขึ้นคนที่เราชวนเขาเข้าใจเขาก็ไปชวนต่อขึ้นมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ครับเกิดเป็นเครือข่ายมากขึ้น เมื่อเรามีเครือข่ายสองสายงานเราก็จะมีข้อที่สี่เกิดขึ้นนะครับเนี่ยคะแนนที่แต่ละคนซื้อกันขึ้นมานะครับนับคะแนนให้หมดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายสมมติมี หนึ่งแสน คะแนนฝั่งขวานะครับรวมขึ้นมามีทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนเราจะเรียกคะแนนฝั่งที่น้อยกว่าว่าทีมอ่อน เราจะเรียกคะแนนฝั่งที่มากกว่าว่าทีมแข็งนะครับในตรงนี้นะครับ ก็จะมีโบนัสข้อที่สี่เกิดขึ้นเรียกว่าโบนัสทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดก็ง่ายๆคือเอาคะแนนทีมอ่อน นะครับคะแนนทีมอ่อนเนี่ยเกิดจากคนที่สมัครเข้ามาแล้วก็ซื้อสินค้าในเครือข่ายเรานับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่เราชวนและคนที่เราไม่ได้ชวนคนที่เราไม่รู้จักนะครับตรงเนี้ย รวมหมดทั้งองค์กรนะครับ หนึ่งแสนคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่น บาทนะครับเช่นเดียวกันนะครับข้อที่ห้าเราก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากทีมแข็งแต่ในที่นี้เนี่ยคือจะคิดที่คะแนน balance ก่อนคะแนน balance ก็คือเอาคะแนนทีมแข็งกับทีมอ่อนเนี่ยเอามา ลบกันนะครับเอามาตัดให้มันเท่ากันก็คือจะได้ หนึ่งแสน นะครับโบนัสข้อที่ห้าเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งแสน คะแนนคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนที่เหลือจากทีมแข็งนะครับลบไปแล้ว หนึ่งแสน จะเหลือ สองหมื่น คะแนน สองหมื่น คะแนนเนี่ยไม่ได้ตัดทิ้งเหมือนหลายๆแผนนะครับ สองหมื่น คะแนนเนี่ยจะถูกเก็บสะสมให้คิดเดือนหน้าได้เลยแสดงว่าเดือนหน้าพอสตาร์ทต้นเดือนมาเนี่ยเราจะมีคะแนนข้างขวาเนี่ยเท่าไหร่ครับ สองหมื่น คะแนนเลยเราก็เลือกทำธุรกิจบริหารได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับแผนธุรกิจเนี่ยทำไมถึงมีวิศวกรนักธุรกิจหรือคนที่เขาเนี่ยมีงานที่ดีอยู่แล้วการศึกษาที่ดีอยู่แล้วเข้ามาทำธุรกิจลักษณะ เครือข่ายมากขึ้นเพราะจุดหนึ่งเลยนะครับเรามีรายได้ที่เรียกว่ารายได้แบบ passive income นะครับหรือเรียกว่าหยุดทำแล้วมีรายได้ซึ่งแผนธุรกิจ Star Matching อะครับข้อที่ผมอยากให้ทุกๆคนนะครับสนใจแล้วก็ตั้งใจฟังมากๆก็คือข้อที่หกและข้อที่เจ็ดซึ่งของสองข้อนี้นะครับมันจะสามารถสร้างรายได้มหาศาลแล้วก็เป็นแผนที่ทำให้เรานะครับต้องช่วยเหลือคนที่เราชวนมาด้วยนะครับ เขาเรียกว่าโบนัส Star Matching ชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกคืออะไรในตัวอย่างนี้นะครับลูกก็คือ วงกลมสีเขียวๆก็คือคนที่เราชวนมาเรามีลูกกี่คนครับ ในตัวอย่างนี้เรามีลูกทั้งหมดห้าคนถูกไหมครับ วิธีคิดก็คือนะครับเรามาดูกันนะครับว่าโบนัสข้อที่ห้าของลูกแต่ละคนเนี่ยเขาได้เท่าไหร่นะครับตัวอย่างเช่นนะครับเรามาดู A ก่อน A จะมีคะแนนทีมแข็ง หกหมื่น นะครับคะแนนทีมอ่อน สี่หมื่น เพราะฉะนั้น balance ของ A ก็คือ สี่หมื่น คะแนนโบนัสทีมแข็งของ A ก็คือเอา สี่หมื่น นะครับมาคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้ สี่พัน ถูกไหมครับ A ได้ สี่พัน เราได้เท่า A ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราได้เท่าไหร่ครับ สี่พัน ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นต่อมาคือเรามาดูโบนัสของ B ของ C แล้วก็ของ D B มีคะแนนทีม balance ห้าหมื่น เขาก็ได้ ห้าพัน C มี สามหมื่น เขาก็ได้ สามพัน D มี สามหมื่น เขาก็ได้ สามพัน เราก็ได้ด้วยนะครับจาก B ห้าพัน C สามพัน D สามพัน รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตรงนี้นะครับนี่คือโบนัสข้อที่หกนะครับ ต่อมาโบนัสข้อที่เจ็ดนะครับตรงนี้ ก็คือคิดจาก matching ชั้นหลาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆคือหลานก็คือคนที่ลูกเราไปชวน A ไปชวน เอ หนึ่ง A ไปชวน เอ สอง อย่างเงี้ยก็เป็นหลานเรา B ไปชวน บี หนึ่ง บี สอง เป็นหลานเราหมดเลย สีเทาๆเนี่ยอาจจะเกิดจาก บี หนึ่ง ซี หนึ่ง ไปชวนไม่นับญาติละนะครับอาจจะเป็นรุ่นเหลนรุ่นโหลนนะครับเราไม่ได้ matching ละแต่คะแนนที่สีเทาๆซื้อนะครับจะเป็นคะแนนรวมเพื่อคิดโบนัสทีมอ่อนแล้วก็ทีมแข็งโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นโบนัสข้อที่เจ็ดนะครับก็คือ บี หนึ่ง นะครับจะมีโบนัสข้อที่ห้าก็คือ สองพัน บาทนะครับเพราะ บี หนึ่ง มี balance มีมีคะแนนทีมแข็งเนี่ย สองหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน นะครับในเมื่อ บี หนึ่ง ได้ สองพัน บาทเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ บี หนึ่ง คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน บาทด้วยกันนะครับตรงนี้ เนี่ยครับรวมทุกคนเลยนะครับคิดให้นะครับเราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากโบนัสทีมแข็งของหลานทุกๆคนนะครับก็ลูกกับหลานอะไรมีมากกันครับ หลานมีมากกว่าแน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนก็คือถ้าใครนะครับที่สปอนเซอร์ลูกเยอะนะครับชวนลูกมาเยอะเราก็สอนให้ลูกเข้าใจทำธุรกิจนี้นะครับเราก็จะมีหลานยิ่งมากขึ้นมากขึ้นทำธุรกิจนี้ระยะยาวนะครับประมาณ สามถึงห้า ปีโบนัสที่เราได้มากที่สุดนะครับก็คือโบนัส Star Matching ชั้นหลานนะครับจะเป็นมรดกจะเป็นทรัพย์สินให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ นี่นะครับยิ่งมีลูกมากก็ยิ่งมีหลานมากตามนะครับโบนัสนะครับที่เราจะได้รับก็คือ ยอดที่เกิดขึ้นนะครับจะนับจากวันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบของเดือนใดๆก็ตามแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็ถูกคำนวณตามแผนนี้นะครับ Star Matching เจ็ดข้อเราก็จะโอนให้วันที่สิบห้าเดือนหน้าพูดง่ายๆคือสมมติเดือนนี้คือเดือนสิงหาคมเราก็ทำธุรกิจตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมและได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเดือนนี้ได้วันที่เท่าไหร่ครับ สิบห้ากันยายนนะครับตรงนี้ สรุปผังโครงสร้างก็คือจะเหมือนกันกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับจุดเด่นของแผนก็เหมือนกันนะครับตรงนี้